เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนดูลิ้นมันเอา
นี่วันศุกร์นะครับ ชุดดอกคูณประจำจังหวัดขอนแก่น
วันนี้เดินขบวนเลยดิ
ขบวนอะไร
เดินพาเหรดที่ปุ๊กบอก
ตาย
เดินในสนามบอล
<laughs> โอ้แท็กแท็กอ่ะเดินยังไงครับ
ไม่ได้เดิน
อ่ะลองเดินยังไงแท็ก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 ถึงอ่ะลองลองเดินสิ
ไม่ได้เดิน
แท็ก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 ถึงแท็กถึงแท็กถึงยังไง อ่ะเร็ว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 
ไม่ได้เดิน
อ่ะโอ
นี่สิ
แมสลูกอ่ะ
อ๋อนั่นไง อยู่บนน้ำ
นี่ครับ วันนี้
เดี๋ยวป้านั่นพาหลานมาทางนี้ซื้อห้าบาทมันตัวเล็ก
นี่ครับเอาไปครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ วันนี้เขาจะแว้นไปกัน ป๊าป๊าเขาครับ อืม นะครับ เอาไปครับ
ไม่เคยขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปเลยอะ
ก็รถพนักกี่
โอ้ ไปรถเหลืองกับนังเขครับใส่แมสนะครับ
ไปลงทางเลี้ยงบ้านแม่ไปเลย
อ๋อไม่ครับไม่ครับ
ไม่ไปทางนี้ไปถนนใหญ่เลย
ใส่แมสนะครับเด็กนักเรียน
จ้า
ถูกแล้ว
เอาต่ำลงฟ้ามันยาวเกิน อืมเอาได้แค่นี้ ทำไมรถที่นี่เรียงกันดีแล้ว
ใส่แมสครับใส่แมสก่อนครับ ไปแล้วครับนี่ครับสวัสดีครับนู่นครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ